รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งด้วยในรายการ
ซุปตาร์มหาเฮง
นี่พบกับซุปตาร์มหาเฮงครับก็พบกับเราสองคนครับผม Rocky สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับ
ธนากรตันอาวัฒนาการครับ
ในวันจันทร์นะครับที่30พฤศจิกายนแบบนี้นะครับนี่กำลังจะเข้าสู่นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วด้วย
ถูกครับ
โอ้โหผ่านไปรวดเร็วมากเลยด้วยนะฮะ
ชีวิตคนเราอย่างนี้แหละครับไม่ทำอะไรสักอย่างไม่ได้แล้วครับ
ใช่ น่า
เห็นอะไร ต้องทำถ้ารู้ว่าเป็นความดีความเป็นมงคล
ครับ
อย่าช้าครับ
ใช่แล้วครับนะฮะเหมือนกันกับซุปตามหาเฮงนี่แหละครับและดูแล้วมีแต่เรื่องเฮงๆเรื่องดีๆมาฝากกันนะครับและอย่างที่ผมได้บอกกันไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่ช่วงของเดือนหน้านะครับก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับสุดพิเศษที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยกันครับกับกิจกรรม Bike for Dad
ครับ
นี่นะฮะนี
ปั่นเพื่อพ่อ่
ปั่นเพื่อพ่อกันนะฮะวันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับปั่นพร้อมกันแน่นอนครับทั่วทั้งประเทศเลยซึ่งเขาได้ซ้อมใหญ่กันไปแล้วด้วย
นะฮะ
ลองปั่นจากสถานที่จริงเส้นทางจริงดูซิว่าไปตรงนี้เราเป็นอะไรยังไงกันบ้างเพื่อที่จะได้เตรียมตัวนี่แหละครับเข้าสู่วันที่ 11 ธันวาคมที่จะปั่นพร้อมกันทั่วทั้งประเทศติดตามรายละเอียดกันได้นะครับเพิ่มเติมครับที่ www ครับ bikefordad2015.com ครับผมนะฮะอาจารย์ซ้อมอยู่ที่บ้าน
ครับ
Bike for Dad
<laughs> ผมซ้อมในหมู่บ้าน
เหมือนผมเลย
ผมไม่ค่อยกล้าไปออกคนเยอะๆ
ผมชอบขึ้นสนามใหญ่ทีเดียวเลย
กลัววูบ
อ๋อ
กลัวนะ
อ้าวแล้ววันจริงทำไงอ่ะ
เพราะจริงอากาศมันจะดีแล้วคนเยอะความตื่นเต้นแล้วรู้สึกมันเฮ้ยมันเป็นวันของพ่อไงเราก็รู้สึก
อ๋อ
กำลังใจมันมา
เขาเรียกสิ่งแวดล้อมเนี่ยเดี๋ยวจะช่วยบิ้วเราเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับแล้วที่สำคัญคือกลัวหน้าแตก
อันนั้นแหละผมกลัวที่สุด <laughs> อย่าว่าแต่อาจารย์เลยไอ้เรื่องกลัวหน้าแตกเนี่ยผมก็กลัวที่สุดเหมือนกันอ้าวแล้วครับคุณผู้ชมครับนะแล้วก่อนที่จะเข้าในเรื่องราวของวันจันทร์ของเรานะครับเคล็ดลับฮวงจุ้ยนะฮะซึ่งเราจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับเราพูดกันไปจนถึงบ้านประเภทต่างๆซึ่งก็คือบ้านที่หันไปในทิศต่างๆนี่แหละครับเราผ่านทิศใต้กันไปแล้วทิศเหนือกันไปแล้วถ้าใครไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับใน Facebook ของเรานะครับซึ่งวันนี้เราจะนะฮะมาพูดถึงอีกทิศหนึ่งนั่นก็คือทิศตะวันออก
ทิศยอดนิยมเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าคนไทยเอะอะอะไรทิศตะวันออกไว้ก่อนแต่ก่อนที่มีทิศตะวันออกบอกไว้สักนิดนึงด้วยนะครับสำหรับแฟนๆนะฮะที่มี
ครับ
Facebook ของซุปตามหาเฮงไว้อยู่แล้วด้วยนะครับ กับกิจกรรมล่าสุดของเรานะฮะให้คุณเนี่ยถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง
ครับ
หรือมีอะไรนะอาจารย์มีเซลฟี่หรือมีอะไรนะ
วีฟี่
วีฟี่นี่มันเป็นยังไง
เป็น หลายๆคนเนี่ยเราไง
ถ่ายเป็นหมู่วี
เรา
อ๋อ
พวกเรา ถ่ายให้ติดอะไรบ้าง
ก็ถ่ายให้เห็นรายการเรานี่แหละครับสมมุติมีอย่างเงี้ยมีจออยู่ข้างหลังอย่างนี้นี่แหละแต่ว่าเป็นซุปตาร์..มหาเฮงของเรา
ว่ากำลังดู ครับ
ถ่ายเลยแชะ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 นี่
ส่งมา
ส่งมาทาง Facebook ของเราได้เลยนะครับนะสัปดาห์ละ5ท่านครับนั้นเราจะมอบให้เลยนะครับกับนี่เลยครับสุดยอดตำราแห่งปีเลยด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ เสริมดวงชะตา 2559 179 บาท
ใช่ครับ
ฟรีสำหรับทุกท่านที่เซลฟี่เฮ้ยแต่ต้องคัดเลือกนะ
ต้องคัดเลือกสิจาน
ว่าเข้าตากรรมการจริงๆ
ถูกต้อง
แล้วดวงคุณก็ต้องดีจริงๆ
ถูกต้องนะครับนะสัปดาห์ละ5รางวัลครับรับไปเลยครับหนังสือที่อยู่ทางด้านหน้านี่เลยนะครับนี่แหละนะฮะสุดยอดตำราปีหน้าเลยด้วยนะครับเอ้ามาเดี๋ยวเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันนะฮะ
ครับ
คุณผู้ชมหลายๆท่านบอกมาว่าโอ้โหเวลานะจำกัดเหลือเกินอยากจะรู้รายละเอียดมากเลยด้วย
เขาบอกว่าช่วยยืดไปสักชั่วโมงได้ไหมเนี่ย
น้ำลายเหนียวเลยนะฮะคุยกันทีคุยกันน้ำลายยืดเลย
ไม่แต่ถ้าท่านใดบริษัทใดที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์เพื่อความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขติดต่อมาได้ครับ
ติดต่อได้ด้วยเช่นกัน
ผมยินดีและก็เต็มใจ Yes.
ใช่ครับ
ขอให้คุณจ่ายให้หนักแล้วกัน ครับ
<laughs> เอางั้นเลยนะ
เอามาฮะความรู้จริงๆนะ
เอาจริง
บริษัทที่สนับสนุนรายการที่ส่งเสริมความรู้
ครับ
ท่านได้ทำบุญส่วนหนึ่ง
นะฮะ มาวันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันด้วยนะครับในเรื่องราวเคล็ดลับฮวงจุ้ยครับวันนี้ทิศทางของบ้านที่เราจะมาคุยกันคือทิศตะวันออกทิศตะวันออกเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ เราก็ต้องดูว่าทิศตะวันออกเป็นทิศยอดนิยมแต่บ้านตะวันออกเนี่ย
ใช่ครับ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าต้นไม้มีชีวิตชีวา
อย่าแย่งเข้าบ้าน
ครับมันเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับ ผู้ที่รับราชการหรือบุคคลที่ทำงานนอกบ้าน ไม่ได้ใช้บ้านเป็นที่เปิดทรัพย์ให้เข้า
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นจะต้องสังเกตนะครับท่านผู้ชมที่อยู่บ้านทิศตะวันออก
ครับ
คนที่ทำงานนอกบ้านรับราชการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้าของกิจการเป็นบริษัทห้างร้านเนี่ยมักจะได้รับการสนับสนุนจากคนทั่วไป
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกว่าบ้านหลังนี้อู่กุ้ยหนัง
คือ
มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในบ้านนั้นความสำคัญที่สุดคือพลังของอำนาจ บ้านทุกบ้านที่หันตะวันออก
ครับ
ต้องมีเจ้าที่หรือมีมุมที่สำหรับพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ แบบโล่งไม่มีอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆนี่ไม่มีพวกนี้นะไม่ได้เลยครับ
อ่า พูดง่ายว่าต้องมีเจ้าที่หรือต้องมีห้องพระต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นเถอะใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับคือฐานอำนาจต้องไปคุมอยู่บ้าน
อืม
ถามว่าผมพูดอย่างนี้เพราะว่าในยุคตั้งแต่ยุคที่8 9เข้ามาเนี่ย
ครับ
ดาวดวงหนึ่งคือดาวของโลก
ครับ
ดาวผู้ใหญ่
อืม
ก้าวเข้าสู่กลางบ้าน
อืม
ฉะนั้นบ้านหลังนี้นะฮะถ้ามีผู้ใหญ่ต้องเลี้ยงพ่อแม่ให้ดี
อืม
จะได้แรงสนับสนุนจากพ่อแม่ทันที
อ๋อ
ดังนั้นมันก็ถึงต้องมีเจ้าที่อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
แต่นะท่านผู้ชมที่สมมติว่าชอบเล่นของ
อืม
บางคนชอบวางของ
ครับ
นิดหน่อยนะให้คุณหาเต่ามงคล
เต่าหลวงปู่หลิวด้วยไหม
ได้เต่าหลวงปู่หลิวก็ได้แต่เต่าหลวงปู่หลิวเนี่ยจะเปลืองผักบุ้ง
นี่ ทำไม
อ้าว
เพราะต้องคอยเปลี่ยน
ใช่เขาต้องเลี้ยงน้ำและเลี้ยงผักบุ้ง
อ่า
สังเกตไหมเพราะหลวงปู่หลิวท่านปลุกเสกมานะครับแต่ว่าทางจีนเขาเรียกว่าเต่าคือผู้ที่สนับสนุนเคยได้ยินไหมครับเต่าดำ
ครับ อ่า ครับ อ่า
แต่อันเนี้ยถ้าได้เต่า3ตัวขี่กันอยู่ข้างบน ยิ่งเป็นมงคลใหญ่
เอาวางหน้าบ้าน
ก็แล้วมันมีเทียงตีนัง
ครับ
ฟ้าดินคนวางไว้ในบ้าน
อ๋อในบ้าน
แล้ว บ้านตะวันออกเนี่ยสังเกตจะมีความขัดแย้งค่อนข้างสูง
อ้าว
คนในบ้านเก่ง
ทุกคนเก่งหมด
มีความสามารถเก่งหมดก็เลยไม่ค่อยยอมกัน
อ๋อ
ใครที่มีร้านอาหารหันตะวันออกอย่างเนี้ย
ครับ
อย่างอื่นไม่รู้ลูกค้าคึกคักก็จริงแต่ลูกน้องเนี่ย
อืม
มันอวดเก่งเยอะ
อ๋อ
เพราะนั้นเราจะทำยังไงให้มันสงบขึ้น
อืม
หน้าบ้านควรมีพรมสีแดงไว้
อืม
จำไว้นะครับ
ครับ
หน้าบ้านตะวันออกตรงกลางให้มีพรมสีแดงไว้จะทำให้คนเก่งหันมาให้ความร่วมมือกับบ้าน
อื
ที่จะมีความสุขขึ้น
ม
แล้วเราต้องมาดูว่าทิศปัจจุบันนี้ทิศไหนดีที่สุดรู้ไหม
ที่ไหนครับ
ทิศที่ประเทศจีนอยู่ทิศที่ประเทศอีสานอยู่จากเราเนี่ยก็คืออีสาน
นั่นก็คือ อ๋ออ่าฮะ
นะฮะแล้วสังเกตครับคนอีสานตอนนี้หาคนจนน้อย
อ่า
นะฮะ
โอ้ใช่
สมัยก่อนเราบอกโอ้โหอีสาน
แล้งดินแตกระแหงกันโหเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเจริญ
แล้งเหน็ดเหนื่อย ดิน แย กแตกแรง
ระแหงเออ
ชวนแล้วก็ไปเป็นเรื่องอื่นเลย
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นทิศอีสานเราหลุดจากทิศอีสานไปก็ไปถึงประเทศจีนต่อจากจีนก็ไปอินเดียคิดดูความเจริญมันพุ่งมาตรงนั้น
แหม ครับ อ๋อ
อินเดียหนุนจีนเชื่อไหม
อ่า ครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอินเดียออกดอกเพลง100 บาทเอา20
เพราะอะไรอาจารย์ แล้ว
บาทมา
และจีนได้อะไร
จีนก็ได้คนมาเยอะแยะเลย
เพราะว่าหนีจากดอกเบี้ยมาที่จีน
อันนี้เราก็ดูตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ส่งความเจริญ
ครับผม
แล้วมันอยู่ข้างตะวันออกไงมันอยู่ด้านซ้ายไงครับ
อ่า
ที่เขาบอกว่าซ้ายเป็นหัวใจท่านผู้ชมสังเกตนะครับ คนเรานะหัวใจอยู่ข้างซ้าย
ครับ
ปอดอยู่ข้างขวา
ครับ
ถ้าหัวใจทำงานแรงเร็วและดีแปลว่าบ้านสุขภาพเราแข็งแรงแต่ถ้าเกิดปอดทำงานมาก
อืม ครับผม เกินไป
เกินไป
อืม
นะไอ้ข้างซ้าย หมดแรง
ใช่
ซ้ายคือมังกรเพราะฉะนั้นในตำแหน่งมังกรด้านซ้าย ถ้าท่านมีน้ำ มีตู้ปลา
อือฮึ
หรือมีสิ่งที่เคลื่อนไหวเปิดลมเข้าบ้านให้ได้
ครับ
ฉะนั้นในวันนี้ผมอยากให้บ้านคุณมีชีวิตชีวามากขึ้นบ้านที่หันประตูสู่ตะวันออกด้านซ้ายมือ
อืม
ถ้ายังทึบอยู่
อืม
ให้ไปเปิดหน้าต่างครับ
ครับ
รับลมตรงนั้นให้ได้
อ่า
แล้วข้างหน้าต่างนั้นเลี้ยงปลา เป็นตู้ปลา
อืม ครับ
อยากรู้ไหมปลาตรงนั้นต้องกี่ตัวถึงจะดี
มีขนาดนี้อีกเหรอ
มีครับ
กี่ตัวอาจารย์
มี3ตัวกับ8ตัว
ครับ
3 1สี8ตัว1สี
โอ้โหคือสองชนิดอะอันหนึ่งสามอันหนึ่งแปด
ใช่ ฮะ
จะดี
เห็นไหมซุปตาร์..มหาเฮงมันมีเทคนิคเยอะแยะเลย
นั่นน่ะสิแต่ถ้าผมถามอีกนิดนึงว่าแล้วมุมซ้ายที่อาจารย์ว่าเนี่ยสมมติว่าถ้าบ้านทิศตะวันออกใช่ไหมฮะหันหน้าทางทิศตะวันออกมุมซ้ายที่ว่าเนี่ยใช่ทิศ
ออกเฉียงเหนือ
ออกเฉียงเหนือใช่ไหมอาจารย์
ใช่ทิศอีสานไงครับเขาเรียกรับพลังดีของทิศทางของโลก
อ๋อ อ๋อนี่แหละครับเนี่ยนี่ก็คือเรื่องราวเคล็ดลับฮวงจุ้ยดีๆมาฝากนะครับกับบ้านประเภทที่เรียกว่าทิศตะวันออก
ครับ
ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกส่วนใหญ่ก็ในเรื่องของข้าราชการนะฮะจะดีศูนย์รวมพลังอำนาจ
ครับ
นะฮะแต่อย่างที่บอกอีกเหมือนกันน่ากลัวตรงนี้ทุกคนจะเก่งหมดวิธีง่ายๆอย่างหนึ่งพรมสีแดงวางไว้กลางทางเข้าบ้านนี่แหละครับนะรวมทั้งเรื่องราวมากมายครับนะที่เมื่อกี้เราได้บอกไปสักครู่นะฮะสัปดาห์หน้าเคล็ดลับฮวงจุ้ยเราจะกลับมาที่ทิศสุดท้ายกันละ
ใช่ ครับทิศที่ทุกคนกลัวแต่หารู้ไหมว่าทิศนี้จัดให้ถูกรวยไม่รู้ตัว
นั่นก็คือทิศตะวันตกนั่นเองครับซึ่งไปติดตามกันได้นะครับในสัปดาห์หน้าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ